เพิ่งรู้ว่าเต่าที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยหน้าตาเขาน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ วันนี้จะพาไปเดินหาเต่าตามธรรมชาติกัน คือฝนมันเพิ่งตกเสร็จนะ แล้วแถวบ้านผมเนี่ยผลไม้สุกร่วงเต็มพื้นเลย หลังฝนตกเนี่ยน้องเต่าในหนองน้ำเนี่ยก็จะขึ้นมาหาอะไรกินกันแล้วผมก็เจอแล้วตัวหนึ่งอุ้ยหัวมันหายไปไหนวะเนี่ย หรือว่าจะมีแต่กระดองหรือเปล่าล้อเล่นล้อเล่น เต่าที่อยู่ในมือผมเนี่ยเขาเรียกว่าเต่าหับหรือบางพื้นที่อาจจะเรียกว่าเต่างับ คือน้องเนี่ยนอกจากจะหดหัวเข้าไปในกระดองได้แล้ว เขายังสามารถพับกระดองของเขาปิดไปได้เหมือนกล่องด้วยดูสิปิดสนิทมาก พวกเต่าที่กระดองพับได้แบบเนี่ยฝรั่งเขาจะเรียกว่าเต่า box หรือว่าเต่ากล่องนั่นเองนะทุกคนแน่มีแอบดูในธรรมชาตินะเวลาสัตว์ป่าเดินผ่านเนี่ยเขาก็จะปิดตัวเองด้านในกระดองแล้วก็อยู่นิ่งๆจนกว่าจะรู้สึกว่าปลอดภัยนะถึงจะโผล่หัวออกมาอีกที อันนี้ผมลองเดินผ่านอีกทีนึงเห็นไหมน้องหดหัวเข้าไปเลย น้องเป็นเต่าที่สามารถกินได้หลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นพืชผลไม้แล้วก็สัตว์ตัวเล็กๆ แล้ววันนี้ผมก็มีของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆมาฝากน้องด้วยอ่ะกล้วยหนึ่งอัน <laughs> ถือว่าเป็นค่าตัวละกันอุตส่าห์ยอมให้ถ่ายวิดีโอ เรามาดูกันว่าน้องจะยอมกินกล้วยของเราหรือเปล่า อันนี้คือผมตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็เดินถอยออกไปไกลมากเลยนะ เพราะถ้ายืนดูอยู่ตรงเนี้ยน้องไม่ยอมกินให้เราดูแน่นอน นี่พอน้องรู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีคนแล้วนี่ แล้วน้องก็เริ่มเลยอ่ะกิน <laughs> อยู่ดีๆก็มีของอร่อยมาวางตรงหน้าจะให้ปฏิเสธได้ยังไงล่ะ จริงๆแล้วเต่าหับเนี่ยเป็นเต่าไทยชนิดหนึ่งที่นิสัยน่ารักมากแต่เสียดายที่เราเลี้ยงไม่ได้นะทุกคนเดินมาอีกนิดผมก็เจอเข้ากับอีกตัวนะ ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์โตเต็มวัยแล้ว กระดองเปียกๆแบบนี้น่าจะเพิ่งขึ้นมาจากหนองน้ำแน่เลย โอ้โห ดูความสวยงามของเขาสิทุกคน เดี๋ยวขอย้ายที่แป๊บนึงตรงนี้มดเยอะ อุ้ย <laughs> น้องฉี่ใส่อีกแล้ว คือเวลาผมเจอเต่าหับในสวนแล้วจับขึ้นมาเล่นทีไรเนี่ยน้องจะฉี่ใส่ผมทุกทีเลย โอ้โห ทุกคนดูสิดีไซน์น้องสวยมาก นี่คือศิลปะชิ้น masterpiece จากธรรมชาติชัวร์ๆโอ้ยยังฉี่ไม่เสร็จอีกเหรอวะเนี่ยเหม็นมาก เอาเป็นว่าผมไม่กวนรุ่นใหญ่เขาแล้วปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติกันดีกว่า โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ น่าเอาไปเลี้ยงน้อง และสิ่งที่ไม่คาดฝันของวันนี้ก็ได้เกิดขึ้นทุกคน ผมเจอลูกเต่าฮะ คือตอนแรกมองไกลๆนึกว่าปูนาวิ่ง <laughs> อ๋อ นี่มันลูกเต่านี่เอง น้องตัวที่ผมจับอยู่นี้อายุน่าจะยังไม่ถึงเดือนนะ แต่ดูสิหน้าตาน่ารักมาก พวกลูกเต่าหับแรกเกิดเนี่ยกระดองเขาจะยังปิดไม่ได้เหมือนพวกตัวใหญ่นะ โอ้โห แล้วตัวนี้คือดิ้นเก่งแข็งแรงมากเลยอ่ะ เฮ้ยบอกแล้วไงว่าอย่าดิ้น โอ้โหนิ่งเลย เอ้าดิ้นต่อแล้ว เฮ้ยน้องมี mark รูปหัวใจที่อกด้วยอ่ะน่ารักมาก แล้วก็ส่วนท้องก็เป็นรูปอะไรไม่รู้ <laughs> เพื่อนๆคิดว่ามันเหมือนอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ สุดท้ายก็อยากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์เต่าไทยไว้นะ อย่างเต่าหับพวกเนี้ยแม้ว่าจะเป็นเต่าน้ำแต่เขาก็ชอบอยู่บนบกมากกว่า ถ้าเจอตามธรรมชาติเนี่ยก็หาหนองน้ำนิ่งๆปล่อยน้องก็ได้ อย่าเอาไปปล่อยแม่น้ำสายใหญ่หรือเอาไปปล่อยตามวัดเด็ดขาดนะไม่งั้นตุยเต่าซ่ามหาประลัยสกรูด